Made a meal and threw it up on some.
สวัสดีครับ ผมนายว wanna wawee เวโยเป็นผู้ดำเนินรายการในวันนี้นะครับสำหรับรายการอิเล็กทรอนิกส์อย่างง่ายนะครับ มีเพื่อนๆของพวกเรานะครับได้ทำการทดลองอะไรนั้น เพื่อนๆเตรียมตัวมาขนาดไหน ตามผมมาเลยนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สำหรับวันนี้เพื่อนๆมีการทดลองใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ก่อนอื่นที่จะทำการทดลองเรามารู้จักสมาชิกในกลุ่มก่อนนะครับ
สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวเดียนามะหลีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสมิลาเลฮาค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสารกุศลค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายอิบรอฮิมจารมครับ
นะครับพวกเรานะครับก็มาจากกลุ่มที่5นะครับผม ก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวเรามารู้จัก
กลุ่มที่ 5 นะคะ ก็จะมาทำการทดลองเรื่องทรานซิสเตอร์ทำงานแบบสวิตช์ค่ะ
ค่ะ จากนั้นเราก็มาดูอุปกรณ์ที่ใช้ในการทดลองค่ะ
มีตัวต้านทานนะคะ ก็คือจะมีเราจะใช้3ตัวด้วยกันนะคะ ก็คือตัวที่1จะเป็นตัวต้านทานสี น้ำตาลดำน้ำตาลทองค่ะ แล้วก็ตัวที่2สีน้ำตาลดำแดงทองนะคะ แล้วก็ตัวที่3จะเป็นสีน้ำตาลดำน้ำตาลทองเหมือนกันค่ะ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นตัวต้านทานปรับค่าได้นะคะ ตัวต่อไปก็จะเป็นทรานซิสเตอร์นะคะ แล้วก็จะมีไดโอดเปล่งแสงนะคะ คือที่เราเรียกว่า LED นั่นเองนะคะ ก็จะมีแบตเตอรี่ค่ะ แล้วก็จะมี
บล็อก
บล็อกนะคะ แล้วก็จะมีตะปู แล้วก็เส้นลวดทองแดงค่ะ ค่ะ ต่อไปแล้วก็มาฟังเพื่อนเราอีกคนนึงอธิบายถึงการทำการทดลองของเรานะคะ
ครับ
ใช่ค่ะ
การทำการทดลองเนี่ยครับอันดับแรกนะครับเราก็ต้อง ร่างแบบบนบล็อกก่อนนะครับว่าเราต้องการแบบไหนนะครับ ส่วนขั้นตอนที่2ก็คือเราต้องตอกตะปูลงไปนะครับตามจุดที่ mark ไว้นะครับหลังจากนั้นเราก็ต่อตัวต้านทานนะครับลงไปนะครับก็จะใช้ตัวต้านทานสีน้ำตาลดำน้ำตาลทองนะครับตัวที่2ก็จะเป็นสีน้ำตาลดำทองแดงทองนะครับ ตัวที่3ก็คือน้ำตาลดำน้ำตาลทองนะครับเราก็จะต่อด้วยบัตรกรีทั้งหมดเลยนะครับ หมดไปแล้วนะครับสำหรับตัวต้านทานต่อไปก็จะเป็น
ค่ะ จากที่เราต่อวงจรเสร็จแล้วเมื่อกี้นะคะ เราก็จะมาดูว่าจะเกิดผลสำเร็จหรือเปล่านะคะ
ครับเราจะใช้การ ทดลองโดยใช้แบตเตอรี่ขนาด9โวลต์นะครับ ซึ่งสายสีแดงนี้จะเป็นบวกนะครับสายสีดำนี้จะเป็นลบ
ค่ะแล้วก็เมื่อเราถ้าเราปรับไอ้นี้ตามเข็มนาฬิกาค่ะนะคะ ไฟมันก็จะสว่างมากขึ้น แล้วก็ถ้าเราจะทวนเข็มนาฬิกาไฟมันก็จะดับค่ะ ค่ะ
นะครับเมื่อสักครู่นะครับก็เราได้เห็นไปแล้วนะครับสำหรับเพื่อนๆของเราได้ทำการทดลองไปเมื่อสักครู่นะครับสำหรับทรานซิสเตอร์ทำงานแบบสวิตช์นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูอีกทีนะครับว่า ในเมื่อเราหมุนนะครับหมุนตัวต้านทานปรับค่าได้นะครับ ไปทางขวามือนะครับ หรือว่าตามเข็มนาฬิกานะครับ ก็จะทำให้ไฟของ LED นี้นะครับก็สว่างมากยิ่งขึ้นนะครับ แต่ถ้าหากว่าเราหมุนตัวต้านทานที่ปรับค่าได้นะครับ ไปทวนเข็มนาฬิกานะครับ เราก็จะเห็นได้ว่า ความสว่างของ LED ตัวนี้นะครับ ลดลงไปทีละน้อยทีละน้อยจนดับในที่สุดนะครับผม สำหรับการทดลองนี้นะครับ ก็จะสรุปได้ว่า เพื่อนๆของเรานะครับทำงานสำเร็จนะครับ หรือว่า ทรานซิสเตอร์ตัวนี้นะครับทำงาน ได้ดีนะครับผมเพื่อนๆของเราก็ทดลองได้ถูกต้องนะฮะ สำหรับวันนี้นะครับพวกเรานะครับสำหรับกลุ่มที่ 5 นะครับ ก็ทำการทดลองสำเร็จนะฮะสำหรับงานที่ต่อไปนะครับจะมีอะไรโปรดติดตามตอนต่อไปนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
Maybe you and I will not believe in the things we find behind the door. So what's the matter with you? Sing me something new. Don't you know the cold and wind?